นิวนิวเอวเด้งประกาศวงการตามตัวด่วนหลังเลิกอดีตพระเอกดังเติ้ลธนพลได้เพียง1 วัน จากกรณีที่นิวนิวเอวเด้งแฟนสาวพระเอกดังอย่างเติ้ลธนพล ได้ออกมาประกาศเฟซบุ๊กส่วนตัวเลิกขอยุติบทบาทความสัมพันธ์เนื่องจากเติ้ลธนพล หลังกลับไปชีวิตรูปแบบเดิมซึ่งนิวนิวเอวเด้ง ท่ามกลางชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเสียดายกันเป็นแถวและล่าสุดนิวนิวเอวเด้งประกาศวงการโสดต้องการตัวหลังเลิกอดีตพระเอกดังเติ้ลธนพลได้เพียง1 วัน โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพคู่กับเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างเจสซี่วาร์ด และระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่ากอดพี่ยังพี่ว่างเจอเราละนะอี พี่หายไปมีผัวแค่ปีเดียวเองไม่นานเนอะ แฮชแท็กวงการต้องการตัวแฮชแท็กเราจะกลับมาเฉิดฉายแฮชแท็กนิวนิวเอวเด้งแฮชแท็กเจสซี่วาร์ด